มาคนแรกเลย เฮ้ย มาแล้ว AVOCEAN มาแล้ว นู่น
เมื่อวานโดนหัว NILKNHAKE ใช่ปะ
ใช่
วันนี้โดน YUZU MUMU
โอ้โห ดูพวงมาลัยดิ
กับ NILKNHAKE
ใส่มาเต็มหัวเลยเว้ย
อยากกินเป็ดย่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คือทุกครั้งที่เวลาเป็นรอบของ gmmtv เนี่ย ก็คือผู้คนมากมาย
เออ
เพราะว่าอยากจะมาดูน้องๆ รวมถึง character ตัวอื่นที่โชว์ก่อนหน้านี้คนก็คือแห่แหนกั่นมาดูด้วย
อ่า ใช ใช่แล้วเออ
นะฮะวันนี้
เมื่อ ทำไมช่วงที่แล้วเรามีใครบ้างนะ โทมัสฟ็อกลูกคุณหนูสำรวยเออ
ถูกต้อง อ่า ใช่
รอบนี้
อ่า
มีมาเหมือนกัน เออ
ใช่ อ่าโอ้ย ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วอยากเจอเลย
อ่าอยากเจอเลยเพราะฉะนั้นไปเจอกับน้องๆได้เลย
อยากเจอเลยงั้น
NILKNHAKE YUZUMUMU LUNAR และ AVOCEAN
โอเค มาค่อยๆมาได้ มาเลยไปนิ้วเน็กมาเต้นโชว์
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย
นิวเน็ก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 เออเฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโยโซโมโมไปโมไป ไปโมไป
เฮ้
ไปโมไปโมไปโมไปโอ้โห
มูไปมูไปมูไป เฮ้โอ
โอเชียนโอเชียน โอเชียน
โอเชียโอเชียโอเชียหูรุ่นหูรุ่น
นี่โอเชียน เต้นจนหูหลุด เออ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 ให้ใส่ให้นะ
เฮ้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 
ขอใส่ให้นะ
เฮ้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 
ขอใส่ก่อน
LUNAR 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 LUNAR
อ่ะใครไม่ใส่ใส่ไป LUNAR แล้ว LUNAR มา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 แล้ว LUNAR ฮ่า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 
เอ๊ะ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  เอ๊ะควงลังควงลังควงลัง นิวเน็กมาใหม่นิวเน็กควงควงนิ้วเน็กควงควงนิ้วเน็กควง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 
ฮ่า อ๋อ เอ อ โอเคขอเสียงปรบมือจ้า
โอเค อ่า
อุ้ย คือไม่อยากให้เพลงหยุดเลยอ่ะไอ้
โอ้
ลูน่า
เฮ้ย ทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้น
แวบเดียว เหยียบเรียบร้อยนี่
ห้ามมือหน่อยห้ามมือหน่อยห้ามมือหน่อย
ว้าย ว้ายว้าย อะไร
AVOCEAN
อ่ะอ่ะช่วยดึงช่วยดึงเออ
ช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึง
นี่
หนึ่งสองสามอ่า
ปุ๋ย นี่ขนาดเมื่อกี้คือเหยียบเท้าเขานะ
เออ
AVOCEAN ยังแบบว่าเอ้
โอ
อช่วยดึงช่วยอะไรเลย
เออ
LUNAR มันหนูสนุกกับการแบบเอ้ยได้เหยียบได้อะไรใช่ไหม อ่า เมื่อกี้มีใครโดนฝากรอยเท้าไว้บ้างละจ๊ะ
ความสุขเขา เอ้ยมีคนโดนมีคนโดนอยู่เยอะเลย
มีไหม <laughs> มากมาย
เออ โอเค
โอ้
มาเมื่อที่มารอบที่แล้ว
จ้ะ
สามสามคนนั้นก็มีความสามารถพิเศษ
ใช่
เออรอบนี้เราก็มีเหมือนกันแก๊งเออ
มีเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่จะเหยียบบ้าง นิ้วเน็กนิ้วเน็ก โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยมาแสดงความสามารถพิเศษให้คุณคุณอาคุณคุณคุณย่าวะคุณคุณย่าคุณยายดูดีกว่าเอ
ได้เลย คุณย่าคุณยาย
ออ่ะเริ่มที่ใครดีคุณแก๊ง
ใครดีใครดีเอาเป็น
อยากอยากดูใครก่อนอยากดูใครก่อน
LUNAR ไหม
นิวเน็ก ดูหน้าเหรอดูหน้าได้ดูหน้าเลย
LUNAR ไหมอ่ะ LUNAR ความสามารถพิเศษของหนูคือ
แทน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 แท
แทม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 
น
ว่า
โซเออ
โชว์เหยียบเท้าเดี๋ยว LUNAR จะลงไปเหยียบเท้าทุกท่านเลยนะคะว่า
เฮ้ยไม่ได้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 
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น
อ่าน้องนี่เขาชอบเหยียบเท้าเป็นชีวิตจิตใจเลย
นะ ชอบเหยียบเป็นความแบบน่ารักแต่ว่าแบบไม่ได้ว่าอยากไปเหยียบเองนะแฟนๆอ่ะยื่นมาให้เหยียบนะ
เออ ยื่นมาให้ประทับเลย
<laughs> ยื่นมาให้เหยียบเองเลย
เออยื่นมาให้เหยียบเองอ่ะ
อุ้ยนี่อ่ะ
เอ้ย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 
ไม่ทุกวันที่ผ่านมานะขอบอกเลยนะคุณท็อปว่าแบบว่าทุกคนที่ได้ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเฮ้ยสนุกสนานอะไรกันไปแต่สุดท้ายแฟนๆจับจิ้นว่ะโอ้
ทำไมฮะ ทำไมฮะ เออ เฮ้ย
ย
เลยเหรอ
yes ช่างกระแฉนะ
เออ
เออได้ลูกทุ่งได้ด้วยใช่ไหม
ยังไง
ได้ลูกทุ่งไปด้วยปะ LUNAR
เออ
LUNAR เต้นได้ใช่ไหมอ่ะ LUNAR โชว์สเต็ปลูกทุ่งหน่อยหนึ่งสองสามไปโย
ไป สองสามยายแหลมไม่นอนสาวสา
โยโย เฮ้ยจะจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยวตาตาหงสงใจเฮ้เฮ้อันจะละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปลกๆแล้วออกเอาในสตาร์ทรถ
เออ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 อ่า
เออ อ่า น่ารักมาก
นี่นี่เดี๋ยวโวเชียนแกล้งเขานะคะอ่ะต่อไปทาง
อ่ะอ่ะ ฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้บ้างดีกว่าเออ
อ่ะ นิ้วเนกมา
นิ้วเน็กนิ้วเน็กเออ ให้นิ้วเน็กทำอะไรดีพี่แกงคุณแกง
นิ้วเนกทำอะไรได้บ้างจ๊ะ
นิ้วเน็กทำอะไรได้บ้างครับ
นิ้วเนกเดี๋ยวให้โชว์เมื่อกี้โชว์ไปแล้วแต่โชว์อีกรอบหนึ่ง
เออ
โชว์ปั่นวิปครีมแล้วก็เต้นไปด้วย
อ๋อ
อ่า
น่าสนใจ
เด็กๆพร้อมนะ
เด็กๆพร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป วับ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 เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
เต้นไปด้วยยกไปด้วยวับไปด้วยเต้นไปด้วยวับไปด้วยจะวับไปด้วยวับไปด้วยวับไปด้วยวับไป
นี่นี่
อ่า
ขอเสียงปรบมือ
ให้นิวเน็กหน่อยครับ
แล้วเมื่อกี้นะ
ทำไม
ก็คือแบบเดินไปนะคนบอกว่า ขอกินวิปครีมหน่อยขอกินเชอร์รี่หน่อย ทุกคนอยากจะกินมากเลย
เออนะครับโอเคมา YUZU MUMU ดีกว่าเออ
ยูสุ นี่
นี่
ยูสุ
ยังไงวันนี้อยากให้ยูสุทำอะไร
โชว์หลับไหม
โชว์หลับ
ว่างๆชอบยืนหลับยูสุอ่ะใช่ไหมใช่ไหมยูสุชอบยืนหลับ
เฮ้ยอันนี้หลับอยู่หลับอยู่เฮ้ย เอียงเลยเอียงเลยเมื่อกี้เอ
เออยูสุทำอะไรโชว์เต้นดีกว่า
อ่า
อ่าเพราะว่าคุณเฟิร์นคุณข้าวตังเนี่ยเขาก็มีความแบบว่า
เอวหวานอยู่
เฮ้ยเฮ้ยพูดชื่อพูดชื่อพ่อแล้วดีใจเลยนะเฟิร์นข้าวตังเฮ้ย
เฮ้ย
เฟิร์นข้าวตัง
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเข้าตังเข้าตังอ้า
แรงขึ้นกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวขอ music ให้ยูสุเต้นหน่อยค่ะ
โอเคไป
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง music
เออ
ไปยูสุยูสุไปไปยูสุยูสุไปไปยูสุยูสุไปไป
ยูสุยูสุยูสุไปเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เออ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 
เออเบียดถอยหลังเบียด
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเต้นดู
เดี๋ยวเน็กเดี๋ยวเน็กเดี๋ยวเน็กไม่ยอมเดี๋ยวเน็กไม่ยอม
ป้าป้าป้าอ่าขอเสียงปรบมือให้YUZU MUMU ด้วย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงกันไม่ได้เลยคือเต้นกันทุกคนเลยเมื่อกี้เออ
ใช่ และความพิเศษวันนี้นะคะ
ทำไมครับคุณแกง
เป็นวันเกิดของมูมูด้วยแหละ
ว้าวอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้คุณย่าคุณยายช่วยร้องเพลง Happy Birthday ดีกว่า
ร้องเพลง แต่ว่ามูมูก็จะต้องเต้นไปด้วย
เออ
กับเพลง Happy Birthday ได้ไหม
ได้ไหม
เริ่มปรึกษา AVOCEAN แล้วว่าเต้นไงวะ Happy Birthday เต้นไงวะ อ่ะมาเดี๋ยว Happy Birthday มูมูกันหน่อยนะมาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you แครกแครก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เร็วขึ้นไป
Happy birthday to you
LUNAR ยังไง
Happy birthday to you
ไปไป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
YUZU MUMU อ่า
น่ารักมาก
น่ารักมากเป็นเด็กดีนะ YUZU MUMU นะ
เจริญเจริญนะลูก
อ่ะทุกคนกอด YUZU MUMU หน่อยกอด YUZU MUMU หน่อย
ก่อนหน่อยนิดๆก่อนหน่อยนิดๆก่อนหน่อย
วันนี้วันเกิด Happy birthday ครับ Happy birthday ครับ
Happy birthday ครับเออเหยียบตีนอย่าเหยียบตีนอย่าเหยียบตีนให้กอดดูนะ
อ๋อโอเคน่ารักมากน่ารักนี่
ว้าย ห้ามมวยห้ามมวยโอเค
ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
อ่ะ
คนสุดท้าย
ตัวจี๊ดเลยเออ
AVOCEAN
อ่า
วันนี้ AVOCEAN จะมาโชว์ตีลังกา
อ่า
แฟนๆเรียกร้องมากเลย
มาถ้าพร้อมแล้ว AVOCEAN พร้อมไหมครับอ่า
ยืนยืนพร้อมแล้วยืนพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไปแทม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 
แทมแทมแทม
แทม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 โอเค โอ้โหขอเสียงปรบมือให้ AVOCEAN
เมื่อกี้คือกรรมการอึ้งทุกคนอึ้ง
Thailand Got Talent
อะไรก็เลย
กดปุ่มทองแล้วอะ
เลย
เออ
เออ
เมื่อกี้ คือใครจะพลิบตาเมื่อกี้ไม่ทันนะตอนตีลังกา
ใช่ไหม
เร็วมาก
เออ
ไปฝึกมายังไงอะวันเนี้ย
เออ
เอ้ยเออเออนี่นี่ฝึกฝึกมานานไหมครับ
นี่
นานอยู่
เออ
โอ้ นี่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 อ่ะโอเค ได้เวลาสมควรเดี๋ยวให้ วันนี้มีเรื่องที่จะแบบฝากฝังกันด้วย AVOCEAN
เออ AVOCEAN
วันนี้กี่โมงจ้าพี่ท็อป
ไหน AVOCEAN ฝากผลงานพ่อๆให้กับคุณย่าคุณยายไปดูหน่อยทำท่าทำท่า
ทำท่าเดี๋ยวพี่ท็อปก็จะ
เดี๋ยวพี่แอบแอบพักให้
ให้ บ่ายสี่สามสอง
ขอฝากซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพคืนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ อยากตี
เวทเวทมนต์นี่เวทมนต์เวทมนต์แล้วมีอะไรอีก
เออเวทมนต์เวทมนต์
อ่ะ
แจกไพ่แจกไพ่
แจกไพ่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 
แจกไพ่แจกไพ่แจกไพ่เออ
เออเออเออ
อ่า ขอเสียงปรบมือให้ AVOCEAN ด้วยครับ น่ารักมาก
คุณนี่ข้างๆคุณตรงนั้นขอบคุณครับ AVOCEAN
นิ้วเน็กเลย
วันนี้
วันนี้นะครับ
ปล่อย เอ็ม วี Make You Mine ของณนนท์เป็นครั้งแรก
ดูกันหรือยังเออ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวให้
เดินมาข้างหน้าหน่อย
นิ้วเน็กต้องกลางเลยลูกเออ
มีอะไรจะฝากไม่พากแต่ว่าเดี๋ยวให้ทำ
ให้ทำท่าเออ
พร้อมไหมฮะนิวเน็กพร้อมนะคะก็พร้อมแล้ว
โอเค หนึ่งสองสาม เออ
โอ้ยโอ้ย
มาก มาก
โอ้ย ว้าย
เฮ้ย
ว้ายว้าย ว้ายมันมันเซ็กซี่เกินเนาะ
พอแล้วลูกพอแล้วลูก เซ็กซี่เกินเซ็กซี่เกิน
วันนี้น้ำนวลก็เซ็กซี่เกินเนาะว้า
เออ เอ้ย
ย
อ่า ปามน้องหน่อยปามน้องหน่อย
แอกว่ะ คือ
มาเซ็กซี่เกินลูกเออ
คือนิ้วเนกอะแพ้เสียงในหัวแล้วว่าคือเซ็กซี่มาก
เออ
ได้ดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกว่าเออแบบ Make You Mine เซ็กซี่อ้าย
Make you mine เอ้ย อ่ะ
ฝากด้วยนะ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโออ้าย
เออ
ได้ LUNAR ผู้หญิง LUNAR ผู้หญิงอุ้ยปิดตานะ LUNAR ปิดตาปิดตาเลยว้าว
มานี่ลูกมานี่เลยมานี่ เอ้ย ตอนนี้คือชอบโชว์ไปแล้วมานี่เลยลูกโอเคมาโอเค
โอเคฝากมิวสิกวิดีโอ Make You Mine ของณนนท์ด้วยนะปล่อยวันนี้วันแรกเลยนะคะ
อ่านะครับตอนนี้ premiere แล้ววันนี้นะครับโอเคมา
ตอนนี้ เอ้ยอ่ะยังไง
ทำไมฮะเอ้ยเอ้ย
YUZUMU ยังไง ยังไง
อยากเห็นอ่ะ
ไป
ยังโชว์อยู่
เอาละฮะตอนนี้
ครับ
ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านบริเวณบูธ
อ่า
gmmtv พร้อมเรียบร้อยแล้ว
โอเค
นะเดี๋ยวเราลาไปด้วยดนตรีให้เต้นแล้วลงจากเวทีไปเลยเต้นพร้อมกันนะฮะ
อ่าได้เลยมา โอเค
มาสำหรับวันนี้พูดกันว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พร้อมไป สวัสดีครับ
บา
ดนตรีมา
ย บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
อ่าดนตรีมาขอดนตรีหน่อยครับหนึ่งทีไป เฮ้อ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 
บ๊ายบายครับลูกน่ารักที่สุดเลย อะ
โอเคลงเลยลูกลงเลยลูก
น่ารักมากเลยไป
นิ้วเน็กลูกนิ้วเน็ก
เต้นเลย โยกโยกโยกน่ารักมากครับน่ารักมากครับนี่แต่งตัวให้สวยๆไปเดินตามไปเลยฮะ อ่าพี่ทองฝากนิดนึงครับกิจกรรมของเรา
โอเค โอเคระหว่างนี้นะคะขอฝากด้วยนะครับกิจกรรมของเรานะครับสามารถซื้อนะครับสินค้า
หน้าสามหลังสอง
จี เอ็ม LUNAR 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 โอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหน้าสามหลังสอง
อ่าเก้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 าเอ้ยไม่ต้องถอยลูกเก้าได้เลยเก้าได้เลยเออ
หน้า หน้าพาไปเต้นหน้าห้านมากเลย
อ่ะ เออโอเคเดี๋ยวเราฝากกันหน่อยนะครับก็สามารถซื้อสินค้าที่
อ่า
gmmtv นะครับ Official Merchandise อย่าบอกอย่า อ๋อโอเค
เชียนอย่าแกล้งกันนะครับเชียนอย่าแกล้ง LUNAR นะ
อย่าเชียนอย่าแกล้งเพื่อนนะเชียนโอเครับทราบ
เดี๋ยวเอามาฟ้องมากัดหูเลย
เออ
อืม
โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะกันไปเนาะเรามาฝากกันหน่อยละกันสามารถซื้อสินค้านะครับ
ครับ
gmmtv นะครับ Official Merchandise นะครับในงานนี้ได้เลยนะครับครบทุกห้าร้อยบาทนะครับได้รับเลยคูปองหนึ่งใบนะครับพร้อมสุ่มรับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีในกิจกรรม Private Photo นะครับหนึ่งต่อหนึ่งกันเลย